เจาะหลุมพี่น้องปลูกต้นมะม่วงครับผม หนึ่งพันต้นครับผมวันนี้พี่น้องเอาวันนี้น้องไทยก็ใส่ ห้องพื้นครับห้องพื้น ห้องพื้นปุ๋ย ปุ๋ยขี้ไก่ครับพี่น้อง ปุ๋ยขี้ไก่ ขี้ไก่อัดเม็ดครับผม <laughs> ขี้ไก่อัดเม็ดพี่น้องครับผม นี่ห้องพื้นนะครับ เอาดินลงก่อนนะครับเอาขี้ไก่ลงทับแล้วก็เอา ดินลงอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องนะ นี่ครับผม วิธีการปลูกแล้วก็ห้องพื้น อ่าบักม่วงนะครับทางอิสราเอลนะครับพี่น้องครับ สองเมตรว่าครับ ระยะระยะห่างนะครับสองเมตร นี่ครับ โยมซีซี ได้เลิกงามยามดีแล้วครับ วันนี้วันศุกร์ครับ เอามะม่วงออกไปปลูกนะครับ หนึ่งพันต้นนะครับ ฮะ
วันนี้ก็เป็นวันที่เราเอา พันธุ์มะม่วงนะครับ ออกไปที่สวนนะครับ ไปทำการปลูกนะครับผม เพราะว่า สองวันที่แล้วเราก็ทำการขุดหลุมนะครับ แล้วก็รองพื้นด้วยปุ๋ย มูลไก่นะครับ ขี้ไก่เรียบร้อยนะครับผม บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ที่ประเทศอิสราเอลครับพี่น้องครับผม นี่นะครับผมงาน ต่างแดนนะครับผม ปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกก็นี่ปลูกก็นั่นนะพี่น้องเอ้ย พอแล้วครับโดยคุณชัยภูมิมาลานะครับวันนี้มาช่วยงานนะครับผม มาช่วยงานที่สวนนะครับเดี๋ยวจะ หลังจากที่ไป ช่วยงาน อ่างานบ้านเนาะ นะครับ ไปเหตุงานบ้านซอย นายจ้างอีก ฟาร์มหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็มาช่วยกันปลูกมะม่วงครับวันนี้ หาคนพี่น้องหาคนครับ เต็มที่ครับวันนี้ครับ วันนี้บ่าวเม่นก็ลงมือปลูกเรียบร้อยนะครับผมปลูกข้าวเดียวง่ายได้ไหมออกหมากเลย งั้นมาจ้า
มือเกี่ยวหมากครับพี่น้อง
เพื่อนเก็บหมากครับพี่น้องมาแต่มา ปลูกแล้วพี่น้องวันนี้พันต้นได้ไหมนี่เอาสองทุ่มแล้ว ทั้งจอทั้งปลูกทั้งยายขี่
เอาเรื่องมาตัวอย่างแล้วเนี่ย
เอาแล้วได้ไหมนี่ ลงมือปลูกแล้วครับต้นมะม่วงนะครับผม อู้พักเบรกครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ปลูกบักม่วงพ่อใหญ่พามาเฮ็ดงานเลี้ยงน้ำส้มพร้อมมื้อนี้บัดนี้ พุ่นน่ะอีพ่อนายกกินน้ำส้มเด้มื้อนี้คือบูแท้ ฮ่าฮ่าฮ่าว่าซั่น บูบักม่วงพี่น้องมื้อนี้
เจ้าหน่าจะอีเกินมาแล้วเนี่ย ใบงามเด้อ สองเดือน สองเดือนใบแตกว่าเว้ย สำคัญแล้วของผมเนาะ
ได้เมื่อได้เว้นแล้วพี่น้องซี่ซี่มานี่ ปลูกหมักม่วงครับผม ซี่ซี่วันศุกร์ที่ที่หกบ่บามานี่
อัตโนมือเลย อัตโนมือ
ที่ห้าได้ที่หกที่หกนะครับวันนี้ ที่หกแล้วนะครับผมเรทเงินช่วงนี้สิบบาทสามสิบห้านะครับผมบู สิบบาท
ตรงไหนก็ได้หลาย
อยากบอกอยู่ไป
โอ้ยส่งมากลุ่มเนี่ย
ไปต่อ เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าตาทีมงานนะครับ เพราะว่าเราจะเลิกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บไปนะครับวางไปนะครับติดต้นเลยนะครับ ทีมงานช่วงบ่ายๆนะครับ หน้าตาก็จะออก
ตอนนี้พริกเม็ดแล้วครับ
เหลืองๆนะครับ ก็จะออกเหลืองๆนะครับ เพราะว่ามันบ่ายโมงแล้วนะครับ
จอกเหลืองๆแล้วครับ
ครับผม เพราะว่าข้าวก็ยังไม่กินนะครับ เที่ยงครับ ตอนนี้จะเข้าบ้านเลยนะครับ เรี่ยวแรงที่ขาก็จะไม่ค่อยมีนะครับ เปิดน้ำมันจะเย็นไหมเนี่ย เปิดน้ำร้อนมันจะไม่ตายป่ะเจ๊
ไปหามาละ
ตายห่า <laughs> นี่นะครับ ชีวิตผู้หญิงผู้ชายทำอะไรก็ทำเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่แหละครับงานเกษตรนะครับ เรียบร้อยนะครับวันนี้สำหรับการปลูกต้นมะม่วงครับพี่น้องก็ยังบ่ทันแล้วนะครับเนาะ เบี้ยบ่พอครับผมเบี้ยบ่พอ เดี๋ยวต้องสร้างเบี้ยมาเพิ่มนะครับ พี่น้องครับวันนี้ เหลืออยู่หลังหนึ่งกับอีกแถวหนึ่งนะครับพี่น้อง กับบ่ายโมงนะครับเดี๋ยวจัดไปจัดยังกับห้องสีเข้าบ้านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมฟาร์มหนุ่มไทย ปลูกต้นมะม่วงครับ โอเคนะครับพี่น้องครับ